Time to play the game. Time to play the game! <laughs> It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you
ทีละมา
แม่งมาเอาแดงปะ
เป็นไง
คุยไปซะเยอะเลยมึง
ยังไง
คือได้
โวยเว้นฉันเยอะเลยมึง
แย่มาว่ามึงจะมันได้ยินหรอหมอ
เออ
แย่มา
เย่ไปหรอ
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
กำลังขึ้นไปเติมอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเติมก็ได้ได้อะ
ไปแล้วเอาย้อนต่อ
ย้อนต่อได้อยู่ มันแหลมสุด
ถ้าจะมีขนาดนี้ชนะถือว่า
ๆนั่นน่ะพี่ใจเอาแน่ล่ะ
เดี๋ยวโดนดักละ
เรามันมาเช็คเหรอ
จบไหน
ทีแรกก็จะตาย
ฮะเรียบร้อย
โดนหลอกไง
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ <laughs> ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
ไม่เอาเหรอเอาทาชี่เหรอทาชี่น้อยเจ้าวงไทยเหรอ
ได้เรียบร้อย
เออมันตายเว้ย
วาดกันเลยเชีย
ยอนศักดิ์
บอกกีฬาจ้างสอบพันเอ็ดวะน้อยน้อยเหลือหนึ่งก็เลย อันดูแบบเว้ยเก่งเกินอ่ะ
โดนมะโดนมะ เออโดนมะ
คุณยอนมาลูกไหมคุณยอน
จ้า
เดี๋ยวเอาคุณยอนมา
ฮัลโหล ตาเขียนในกระดาษนั่นเลยเจ๊หมวยอ่ะพี่แต่
กำลังไปกำลังไป
เออ
อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วย เป็นสีที่โปรดปราน
ที่บินสีน้ำตาลเจ๊หมวย จ้ะแล้วก็
ตามเพิ่งรีบไปเลย
จ้ะ
ไปอยู่ด้วยกันเลย
รู้ป่ะเพลงกระบี่ร้องน้ำแพนะ
เนี่ยพออยู่นะ พออยู่เนอะ เอาล่ะเอาเลยเอาเลย เอา เอา
แปลงร่างมาหาขี้โกงอ่ะ โอเมียตีเล่น
วางข้างกัน
ไปแล้วเด้อ
โอ้ยตกเครื่อง
อืม ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
เออ
เป็นไง หวยไว้ฉันเยอะเลยมึง
มาผมนี่มาผมนี่
อืมไปตัวผมทันได้
ที่จรวดอยู่เนาะ
ดีกับโดนแจกอะ
อ่ะมันไม่อยากมาทั้งสามสี่ตัวไป มาป่ะพี่ สีไม่จะลาบแล้วเลย
มามันอ้อมไปละมันอ้อมไปละมันอ้อมไปละ
เอาแท็กนะปะถ้าได้แท็กนะปะ
โอ้ยเนี่ยเพราะว่ามันตกเครื่องมาเลย
มันจะได้ไม่มีตัวยืนกะ
มันจะได้ไม่มีตัวยืน แม่ละ
โอ้โหเครื่องโหลด
โอ้โหเยอะนะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้แย่เลยเว้ย
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
น้ำชนะ
โดนย้อนซ้อมแล้วหนึ่ง
13วิพี่13วิ มีอันตีนะมีอันตีนะมาเข้าได้นะ
เออเข้าอีหยัง
มันต้องมีคนหิวคีบอะ
ปล่อยมาคีบมาจนกันนะ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
มีบนโผล่บนละสี่ตัว ย้อนมาก้า
เออปล่อยมันปล่อยมัน
หันหันหันมาละเริ่มเตียวเข้ามากำน้อยกำน้อยละ มาละ
เออมันต้องมาเดี๋ยวก่อน
<laughs> มามามา
มาแล้วกะมันมาแล้วกะ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
อย่างล่างล่ะ เริ่มตามสักกำ หมด
ย้อนแซกเหรอย้อนแซกเหรอ รับครับป้อมอีสปอร์ต
ขายครัวขายครัวขายครัว
อืม เดี๋ยวเจอซะแหว
ไม่ใช่ใหญ่ ปลาแตกตั้งแต่ต้นเกมละกีฬาได้ใจของอย่าง เนี่ยMVP เลยต้องแซงเขานะ
อืม นักบินนักบิน
นักบินเหรอ
มันบ่ขึ้นมันตึกสามเบ้ย